จะพาคุณผู้ชมมาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันฟุตบอลไทยสปอนเซอร์นะครับระหว่าง ทีมเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีม ที ที เอ็ม พิจิตรนะฮะ นี่ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้นะครับกองเชียร์เมืองทองของเราที่เป็นเยาวชนน่ะหนาตาเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็เป็นข่าวดีครับที่ผู้ปกครองนั้นพาเด็กๆเข้ามาในสนามฟุตบอลเพิ่มมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับเกมการแข่งขันในนัดนี้มีสาวๆน้องๆน่ารักเข้ามาที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมเยอะแยะไปหมดเลยละครับคุณผู้ชมเรียกว่าละลานตาเลยทีเดียวแต่เขาไม่ได้เข้ามาเชียร์เมืองทองของเราหรอกนะครับเข้ามาชมคอนเสิร์ต To Anyone ที่อยู่ในโดมข้างๆครับ <laughs> แต่ถ้าพูดถึงกองเชียร์เมืองทองของเราก็ถึงแม้ว่าจะเป็นเกมกลางสัปดาห์ครับแต่ว่าก็หนาตาเช่นเคยครับนี่ผู้พันคาลิสโตก็ได้รับความสนใจจากกองเชียร์เมืองทองของเราครับมีมาขอแชะถ่ายรูปซึ่งแกก็เป็นกันเองกับทุกคนครับ ไม่อยากจะคุยครับว่ากลางสัปดาห์ ยอดผู้ชมในนัดนี้ครับสูงถึง แปดพัน กว่าคนเลยทีเดียวนะครับ ก็แสดงว่ากลางสัปดาห์ก็ไม่ส่งผลต่อทีมเมืองทองของเราเท่าไหร่ครับส่วนตัวผู้เล่นนั้นเมืองทองประกอบไปด้วยพี่โอ๊ตน้องตองพี่ใหม่คริสเตียนดานโยน้องดนทอสเจ้าดำ พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาพี่โก้ดัสกรทองเหลาแล้วก็บังกิฟครับ จะมีแค่น้องแบ็คอาทิตย์ดาวสว่างนะครับที่สะสมใบเหลืองครบสามใบก็ติดโทษแบนไปครับ เริ่มต้นเกมการแข่งขันนะครับ ที ที เอ็ม พิจิตรได้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับแต่ก็เป็นฝั่งเมืองทองของเรานี่แหละครับที่มีโอกาสได้ทักทายก่อนจากเจ้าดำอนนท์สังสะน้อยมายิงเบาไปครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจากเจ้าดำเช่นเคยครับ แต่ลูกก็ลึกไปครับไปเข้ามือผู้รักษาประตูก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูลีลาของธีรศิลป์แดงดาครับ ชั่วโมงนี้เขามั่นใจใครก็หยุดเขายากครับ ได้ยิงจากแถวสองครับ อืมผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้อย่างหวุดหวิดครับ เราดูจังหวะนี้ให้ดีครับทอสเลี้ยงเข้ามาทำชิ่งกับเจ้าดำครับก่อนที่ทอสจะตบเข้ากลางแล้วก็เป็นคริสเตียนนี่แหละครับที่ช้าจ่อๆให้ทีมเมืองทองของเราขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ยี่สิบสามครับมาดูภาพช้าครับทอสตัดเข้ากลางแล้วก็ทำชิ่งกับเจ้าดำนะครับ แล้วก็ทอสตบมาให้คริสเตียนต้องบอกว่าลูกนี้ทีมเวิร์กของทีมเมืองทองล้วนๆครับ กองเชียร์ก็ได้เฮฮาไปก่อนครับขึ้นนำไปในเวลาที่ต้องการ ที ที เอ็มได้ฟรีคิกบ้างครับ
ลงมาซัดลูกนี้ ติดเซฟแล้วยิงลูกนี้มาไม่ตรงกรอบครับไกรสอนศรีนันโอ้โห
อื้อหือน้องตองเซฟไว้ได้อย่างหวุดหวิดก่อนจะเป็นไกรสอนนะฮะที่ชาร์จจ่อๆออกไปครับ
ไป อ่ะ
และหลังจากนั้นนาทีที่สามสิบหกนะครับ
อ้าวแล้วไปที่
ที่สนามเมืองทองของเราก็เกิด
สนามยามาฮ่าสเตเดียมครับ
เหตุการณ์หม้อแปลงไฟ
ไปยังถึงนาทีที่สามสิบเจ็ดครับ
ระเบิดนะฮะก็ทำให้
แล้วครับไป สนามนะครับ
ต้องพักการแข่งขันไป
ที่
ชั่วขณะหนึ่งนะครับ
ไฟ ยังติดนะครับแต่ว่า
แต่ก็ไม่นานมากนะครับ
ติดไม่หมดนะครับ
ก็ทางทีมงานก็แก้ไขแล้วก็กลับมาเล่นได้นะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศช่วงพักครึ่งนะครับของชาวต่างชาติก็ขอขึ้นไปสร้างความครื้นเครง เมืองทองของเรา มีโอกาสบวกประตูที่สองจากจังหวะนี้ครับ กดด้วยซ้ายพี่โก้ดัสกรทองเหลาครับ แม่หลุดกับดักล้ำหน้าแล้วก็ยิงไม่พลาดครับทีมเมืองทองขึ้นนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์ในช่วงต้นของครึ่งหลังครับนี่เจ้าดาวอานนท์สังสน้อย เปิดมาให้ดัสกรครับกดด้วยซ้าย เป็นประตู ที่สองนะครับในฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกของพี่โก้ดัสกรทองเหลานะครับหลังจากที่ยิงโอสถสภามาได้ จากลูกฟรีคิกครับ กองเชียร์ก็เฮฮากันละครับ ทีมเมืองทองขึ้นนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ครับ หลังจากนั้นก็มีโอกาสสวนกลับ และเกือบได้ประตู จากจังหวะนี้ครับมาดู ธีรศิลป์แดงดาครับ ต้องบอกว่าถ้าเขามั่นใจแล้วใครก็หยุดเขายากครับแหมแต่ไปสะดุดนิดหนึ่งครับไม่มีโอกาสได้จบ และอีกคนหนึ่งนะครับมิโลสลาฟทอสต้องบอกว่าเกมนี้เขาค่อนข้างที่จะหวือหวาเลยทีเดียวมา เข้ามาสร้างมิติใหม่ให้กับทีมเมืองทองของเราในเกมนี้ครับ คริสเตียนมีโอกาสได้ยิงเหมือนกันครับ แต่ก็เบาเกินไป และประตูที่สามของเมืองทองก็มาจากจังหวะนี้แหละครับดัสกรทองเหลาประตูที่สองของตัวเองในเกมนี้ครับ แม่ ก็ไม่บ่อยนะครับที่ดัสกรจะยิงได้สองลูกในนัดเดียวลูกนี้ต้องให้เครดิต บังกิฟครับนี่มองดัสกรแล้วก็ตบเข้ากลางมาแล้วก็ดัสกรก็ยิงไม่พลาดครับทีมเมืองทองขึ้นนำไปสามประตูต่อศูนย์ครับ อืม และก็จบเกมในท้ายที่สุดนะครับเมืองทองของเราก็ชนะ ที ที เอ็ม พิจิตรไปได้สามประตูต่อศูนย์ ขยับอันดับตัวเองขึ้นมาได้นิดหน่อยครับแต่ก็ยังต้องลุ้นแชมป์กันต่อไปนะครับสำหรับทีมเมืองทองของเรา